จังหวัดชลบุรี ตำรวจพัทยาปล่อยแถวอำนวยความสะดวกและรปภ.นักท่องเที่ยว จากสถานการณ์ความไม่สงบไทย-กัมพูชา จากกรณีสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทย-กัมพูชาที่ยังคงมีเหตุปะทะต่อเนื่องหลายวัน อย่างไรก็ตามบรรยากาศการท่องเที่ยวในเมืองพัทยายังคงเป็นไปอย่างคึกคัก พบว่ายังมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก โดยเพจสภ.เมืองพัทยาได้โพสต์ให้ระมัดระวังถึงการแฝงตัวเป็นสายลับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองพัทยาร่วมกับเจ้าหน้าที่เมืองพัทยาได้ระดมกำลังตั้งจุดบริการและอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ อาทิเช่น ถนนคนเดิน Walking Street พัทยาใต้ รวมถึงเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตราความปลอดภัยตามจุดเสี่ยงต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ไปยังโรงแรมและสถานที่พัก ให้ช่วยสังเกตพฤติกรรมนักท่องเที่ยว หรือบุคคลต้องสงสัยที่อาจมีความผิดปกติ เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบทันที ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประชาสัมพันธ์สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้ยกระดับมาตรการคัดกรองชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันบุคคลไม่หวังดีที่อาจแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุ หรือสร้างความไม่สงบ หากประชาชนพบเบาะแสต้องสงสัย สามารถแจ้งสายด่วน 191 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง นิราช นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าวจังหวัดชลบุรี ราตรี คูณศรี PP NEWS THAILAND รายงาน